สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นิวจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในกรณีที่เขามีการประกาศเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะว่าต่างชาติเมื่อเข้าประเทศไทยจำเป็นจะต้องกรอกเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือชื่อย่อเนี่ยก็คือ ที ดี เอ ซี นะคะ ชื่อเต็มตามด้านล่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็เกิดการตั้งคำถามสำหรับคนไทยว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนไทยแล้วเราถือพาสปอร์ตของต่างชาติในกรณีที่เรามีสองพาสปอร์ตไทยกับต่างชาตินะคะ เราจำเป็นจะต้องกรอกไหมนะคะ ด้วยประสบการณ์ ประสบการณ์จริงของนิวนะคะ นิวเดินทางโดยใช้พาสปอร์ตสวีเดนค่ะ นิวจำเป็นจะต้องกรอกนะคะ ต่อให้เราเป็นคนไทยพูดภาษาไทย แต่ถ้าเราถือพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ย เราจำเป็นจะต้องกรอกนะคะ ซึ่งนิวก็กรอกตรงเนี้ย คือง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราถือพาสปอร์ตไทยเข้ามาเราไม่จำเป็นจะต้องกรอก แต่ถ้าเราเป็นคนไทย <laughs> แล้วเราต้องการที่จะถือพาสปอร์ตต่างชาติเข้ามานะคะ เราจำเป็นจะต้องกรอกค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราต้องไปกรอกรายละเอียดแจ้งนะคะ สามวันล่วงหน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดในการกรอกก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรค่ะ เขาก็ถามเนาะว่าคุณจะมาที่ไหนเนาะ ซึ่งนิวก็แจ้งรายละเอียดว่าจังหวัดแรกที่นิวจะไปนะคะ ตอนที่นิวมานิวจะไปปราจีนบุรี ไปพักโรงแรมนี้แล้วก็ให้ที่อยู่เขาเพื่อที่ว่ามันง่ายต่อการที่เกิดมีอะไรเกิดขึ้นง่ายต่อการตามตัวเหมือน safe กับตัวเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่นิวเข้ามานะคะตม.เนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงน่ารักมาก เขาก็เห็นเนาะเขาบอกว่าเขาก็ถามนิวว่าทำไมนิวไม่ใช้พาสปอร์ตไทยเนาะนิวก็แจ้งกับเขาว่านิวใช้พาสปอร์ตสวีเดนเพราะว่านิวมันเกี่ยวข้องกับประกันค่ะ ประกันสังคมประกันชีวิตของนิวนะคะ และอย่างนึงนิวเดินทางมาแค่สองอาทิตย์ ที่เขาถามไม่ใช่ว่าเขาสงสัยหรือว่าอะไรนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนไทย ถ้าเกิดเราใช้พาสปอร์ตไทยเนี่ยมันจะมีสิทธิมากกว่า ถ้าเกิดในกรณีที่เราอยู่นานเนาะ แต่เขาก็เข้าใจเพราะว่าก็มีหลายเคสที่ให้คำตอบแบบเดียวกับนิวค่ะว่ามันมี ผลกับประกัน ซึ่งตม.น่ารักมาก นิวก็ผ่านฉลุยนิวก็เข้าช่องของต่างชาตินะคะ ส่วนคนไทยก็ไปช่องของคนไทยนะคะ พาสปอร์ตไทยเนาะ ซึ่งง่ายมาก ตรงนี้เราเข้าไปกรอกนะคะ พอเข้าไปกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งเข้าอีเมล เราก็สามารถ ไปสแกนเพื่ออัปเดตข่าวสารได้ แต่นิวเลือกปริ้นด้วยมีคือข้อมูลแบบแน่นเอาไว้เนาะ เผื่ออีเมลตกหล่นแล้วเราหาไม่เจอ เราก็มีเอกสารยื่นให้เขาเนาะ เขาก็ตรวจสอบพร้อมกับพาสปอร์ตเราเนาะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นิวก็เลยอยากมา เลยอยากมาแบ่งปันเนาะ เพราะว่ามีพี่ๆคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนาะ เขาก็ inbox เข้ามาสอบถามนิว ซึ่งนิวก็ให้คำตอบว่านิวกำลังจะเดินทางมาเมืองไทย แต่ว่าตอนนี้นิวได้เดินทางมาเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้กรอกใบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็เป็นการ ผ่านฉลุยไม่มีปัญหาไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราคิดในกรณีที่คนไทยนะคะ อยากจะใช้พาสปอร์ตของต่างชาติเข้ามาโดยที่ไม่ต้องการที่จะใช้พาสปอร์ตไทยนะคะ ก็ง่ายมากค่ะ นิวก็เลยอยากจะอยากจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับนิวจริงๆค่ะ คลิปนี้นิวก็เลยต้องการที่จะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ นิวก็รอเวลาที่จะขึ้นเครื่องค่ะ วันนี้ก็ได้เวลากลับประเทศสวีเดนแล้วค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ